ยังคงอยู่ที่ เหรียญรุ่นอุดมทรัพย์นะครับผมของพระอาจารย์ต้อมประภัสโล พิมพ์เหรียญรูปไข่นะครับผมเป็นรายการจองรายการที่เจ็ดนะครับเนื้อมวลสารโลหะ เพื่อนๆพี่ๆเห็นจะเห็นได้ว่าเป็นเนื้อ สีออกคล้ายๆกับทองแดงนะครับผมแต่จะมีคราบสีดำนะครับเป็นกระดำกระด่างนะครับผมก็คือเนื้อ มวลสารโลหะที่ได้รับการผสมมาจากวัตถุมงคล ชนิดต่างๆนะครับผมที่มาดามเดียนะครับผมได้นำมาถวายพระอาจารย์ต้อมทำการพลีมวลสารนะครับผมแล้วก็ หล่อหลอมนะครับออกมาเป็นเหรียญ ที่เป็น เนื้อมวลสารโลหะนี้นะครับผมทำให้ ผิวโลหะนะครับจะแตกต่างกับผิวทองแดงทั่วๆไปนะครับผมก็คือเป็น สีผิวที่คล้ายๆกับเนื้อโลหะเก่านะครับผมซึ่งก็เป็นตามนั้นนะครับผมเพราะว่าเป็นโลหะเก่านำมาผสมจริงๆนะครับผม ความพิเศษของ เหรียญที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมเนี่ยครับผมจะมีอักขระลายจารนะครับผมของพระอาจารย์ต้อมนะครับเป็นตัวเล็กๆเลยนะครับผมเหรียญนี่มีขนาด สองจุดห้า เซน ส่วนสูง สามจุดห้า เซนรวมหูเหรียญ สี่เซนติเมตรนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆเห็นจากภาพขยายนี่อาจจะไม่ทราบว่า ตัวอักขระลายจารนี้ตัวเล็กขนาดไหนนะครับผมอันนี้เป็นภาพในมุมขยายเฉยๆนะครับผม เห็นไหมฮะ ด้านบนอักขระลายจาร นามาพัทะนะครับผม ส่วนด้านข้างก็จะเป็น ยัน ที่พระอาจารย์ ได้ทำการอาจารย์เมตตาจารย์ลงในเหรียญเหรียญนี้นะครับผมตรงกลางเป็นรูปพระอาจารย์ต้อมในลักษณะหน้าตรงครึ่งองค์พาด สังคติเบี่ยงทางขวามือเราทางซ้ายมือของพระอาจารย์นะครับผมพระครูประหลัดสุกวัฒน์ ประภัสโลนะครับผมซึ่งในปัจจุบันนี้ได้เลื่อนสมณศักดิ์เป็นอยู่ที่ชั้นของพระราชนะครับผมก็คือเป็นเจ้าคุณนะครับผมจะเรียกว่าเจ้าคุณประภัสโลหรือว่าเจ้าคุณต้อมก็ได้นะครับผมแต่ว่าพระอาจารย์ต้อมก็ไม่ได้เป็นพระที่ถือศักดิ์ถือยศอะไรนะครับผมก็ ให้ความเท่าเทียมนะครับผมเวลามี ผู้คนนะครับผมเข้ามากราบนะครับผมเขาแวะเข้ามาเยี่ยมเยียมพระอาจารย์พระอาจารย์ก็ให้ความเป็นกันเองเป็นอย่างมากนะฮะถือว่าเป็น ครูบาอาจารย์ที่ อยู่ใน สมณศักดิ์ที่สูงแล้วแต่นะครับแต่ว่าก็ ให้ความเมตตากับคนที่เข้ามา ศรัทธาและเข้ามา เยี่ยมนะครับผม มาดูด้านหลังกันบ้างครับด้านหลังก็จะเป็นอักขระลายยันต์ต่างๆของพระอาจารย์ที่อยู่ในหมวดของทิพมนต์หลวงนะครับผมชื่อรุ่นว่าอุดมทรัพย์นะครับจะมีสำหรับเหรียญรุ่นนี้จะมีต่อคำว่าพิเศษนะครับผมก็คืออยู่ในรายการจองที่เจ็ดเป็นเนื้อมวลสารล้วนนะครับผม นี่ฮะจะมีโค้ดรูปไก่นะครับผม เป็นโค้ดรูปไก่ซึ่งเป็นปีเกิดของพระอาจารย์เองนะครับผมแล้วก็ ตัวหนังสือเขียนวัดท่าสะแบงนะครับ พื้นเหรียญเรียบนะครับผมแต่ว่าลงกล้องส่องขยายจะเห็นได้ว่ามี เส้นสายลายเส้นที่ ชัดเจนนะครับผม นี่ครับ ตัวนี้ผมพูดเกือบในทุกๆเทปนะครับผมว่ามีความสำคัญตรงที่ เวลามีเหรียญปลอมออกมานะครับเส้นสายลายเส้นพวกนี้นะครับจะใช้เป็นข้อเปรียบเทียบในรายละเอียดว่าเป็นของเก๊ของแท้นะครับ นี่ฮะ ด้านหน้าขอบยกสูงนะครับผมแล้วก็เว้า slope เข้ามาหารูปของพระอาจารย์ที่อยู่ตรงกลางนะครับผมการแกะเนื้อหาการแกะพิมพ์ใน เหรียญรุ่นนี้นะครับผมถือว่ามีความละเอียดละออนะครับเพื่อนๆดูผิวของ พระอาจารย์นะครับผมเห็นไหมฮะ ลงกล้องแล้วเหมือนกับผิวของมนุษย์จริงๆเลยนะครับผมแม้แต่รายละเอียดของตอนนะครับรายละเอียดของจีวรนี่ก็ถือได้ว่า เป็นลายผ้าที่เป็นธรรมชาติมากๆนะครับ โอ้เหรียญรุ่นนี้นี่ เนื้อนี้อาจจะเป็นเนื้อธรรมดานะครับแต่ไม่ธรรมดาตรงเวลาลงเหล็กจานเนี่ยครับเวลามีการหาเช่าหาเปลี่ยนมือนี่เหรียญปกติทั่วไปนี่ก็ สมมุติว่าราคาห้าร้อยนะครับผมพอมีลายมือของพระอาจารย์นี่กลายเป็นเหรียญละพันห้าขึ้นไปเฉยเลยนะครับผม ก็เป็นความพิเศษแต่ว่า เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมถ้ามีเหรียญที่ยังไม่ได้ลงเหล็กจานนี่ก็ ถ้า แขกไปไทยมาผ่านที่วัดท่าสะแบงนะครับผมเข้ากราบพระอาจารย์พระอาจารย์ก็เมตตาจารย์ให้นะครับผมกับ ทุกคนทุกท่านนะครับผม นี่ฮะเหรียญเป็นเหรียญที่สวยเหรียญหนึ่งนะครับผมซึ่งนำเสนอไปแล้ว ใน หลายๆเทปนะครับผมในเนื้อต่างๆนะครับผมผมก็มี เนื้อเหรียญมีเนื้อหาในการจัดสร้างไม่มากนะครับผมเพราะว่าก็เป็นคนหนึ่งที่ ชอบนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ได้มีปัจจัย มากพอที่จะเช่าเนื้อสำคัญได้มากนักนะครับผมก็เอาเท่าที่ เอาเท่าที่ได้นะครับผมตามศรัทธาแล้วก็นำมาเผยแพร่เพื่อที่จะเป็นวิทยาทานในการศึกษาร่วมกันครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ